ใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย สามารถแอด คิว อาร์ Code อันนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก้วขอแสดงความยินดีและก็ดีใจกับทุกคนที่เมื่อวานถูกหวยรัฐบาลนี่ เจ็ดหกหนึ่ง หรือข้างล่าง ห้าเจ็ด ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคดีอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ คุณจะได้เฮง จะได้ปัง จะได้รวยแบบนี้อีกค่ะ แก้วขอแสดงความยินดีจากด้วยจากใจจริงนะ แล้วก็ใครที่ถูกหวยแล้วฝากแก้วทำบุญเนี่ย แก้วก็ทำบุญปล่อยปลาใส่บาตรให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำรายการนี้เสร็จอัดคลิปนี้เสร็จนะคะ ก็จะไปทำงานทางนครปฐม ที่มันจะติดกับราชบุรีอ่ะ และถ้าทำเสร็จแก้วว่าแก้วจะไปกราบพระโพธิสัตว์กวนอิม เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะ โอเคค่ะ มาดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กัน ว่าจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดนะคะ วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักหรือเด็กหรือคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ย้ำนะคะ ถ้าคุณมีแฟนคุณซื้อเลขแฟนได้เลยง่าย แต่ถ้าไม่มีก็ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน แต่ถ้าบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ซื้อเลขตัวเองนะจ๊ะ วัน วันจันทร์นะ วันจันทร์นะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ส่วนวันพุธกับพฤหัสสองวันนี้พุธกับพฤหัสนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม ซื้อได้เลย รหัส เอ ที เอ็ม นะ หรือถ้าคนไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ให้ใช้รหัสกดเข้าแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ นี่ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักที่คุณรักที่สุด ไม่ว่าจะรักแบบแฟนแบบชู้สาว หรือแบบพ่อแบบแม่แบบญาติพี่น้องได้หมด แต่เอาคนที่คุณรู้สึกว่ารักใครที่สุดคนคนนั้นเพียงคนเดียวค่ะ นะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จบไปแล้วนะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ขออวยพรพวกคุณโชคดี มีโชคมีชัยแล้วเราก็จะรวยไปด้วยกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ